ก็ได้
ญาติผู้ใหญ่บอกว่าได้มา5 ลังแล้วค่ะ
ไอ้ที่ซื้อมายังแดกไม่หมดเลย
ไอ้ลำพังที่ฉัน F เองก็ยังไม่หมดเลยนะคะคุณธัญญา
อะไรนะ
ลูกหลานจะซื้อให้อีกนะคะ
ครบยัง
แต่ดิฉันชอบคุณปอดิฉันจะซื้ออีก
เห็นไหม
425 บ้านนะ
เท่าไหร่แล้วกล่องมี6 ขวดค่ะคุณใหม่ค่ะ
เหลือ 20 พอละมึงไปแล้วละไอ้ปอ
เอาได้
เฮียพรุ่งนี้ค่อยมา
425 บ้านนะครับ
หนึ่งกล่องมี6 ขวดจ้า
เดี๋ยวเขาสั่งต่อใน
พี่ปอทั้งหมดเลยที่เราขายมามันกี่
ก็เลือกของแถม
ตะกร้า
หมื่นกี่แสน
ได้เลยนะจ๊ะ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันใช่ขอบคุณพี่เป๊กขอบคุณมากเจอ
เยอะเนอะ
ขอบคุณค่ะ
กันพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้มา
วันอะไร
พรุ่งนี้
เหรอพี่
พรุ่งนี้มา
มาอีกพรุ่งนี้มาอีกสุดท้าย
กี่โมงคะคุณปอ
ตี 3ครับผม
พี่ปอนอนเยอะๆนะคะ
พรุ่งนี้จำเวลาไม่ได้
เอาเหรอ
เป๊กขอบคุณมากพี่อาขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณค่ะ
รักพี่ปอนนะคะ
ครับ ขอบคุณมากพี่อ้น
ไม่
โอเคครับ
หลังเดินมาต้อง
ขอบคุณพี่เอด้วยครับ
จ้ะ
ไหว้นิโคก่อน
ไม่ได้โคหน่อยพรุ่งนี้ทิ้งทวน
ไหว้พี่นิโก้ พี่เอ5 ชุดพี่เอส่งบ้านไหนอ่ะ
จะไปใครสรุป
ลุงเอ
ไปกับใครครับ
ส่งบ้านไหนลูก
แต่พอไอ้บอยเหี้ย
อีหนูไอ้พ่อค่ะอ๋อขอโทษค่ะเรียกพ่อว่าอีหนู
ย่าเจอกันนะครับเจอกันพี่เป๊ก
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
เลยครับ
ค่ะ
เลยครับขอบคุณ
ครับ
พี่ปอพรุ่งนี้แต่งตัวธีมอะไรกันดีนัดกันสิ
ครับ มีไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
คริสต์มาส
คิดมั่นนะโอเค
คริสต์มาสนะ เดี๋ยวพี่ปอเป็นซันตาคลอสมาเลย
พรุ่งนี้ ไปแต่งกันคาตาคอส
ได้
หวานน้อยจ้าไม่หวานเยอะเลย
คุณพ่อเป็นแซนตี้ หวานน้อยอร่อยมาก
โทษนะครับแอนดูโทษนะครับ
หวานน้อย
เขาไปแล้วไม่กดอ่ะ
พี่บอลเดินทางปลอดภัย
ได้ขอบคุณครับเจอกันครับผม
เขา ยืนยันกี่ออเดอร์แล้ว
400 กว่า
พ่
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับ
อแม่
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ไม่ใช่หรอก
ฮะ
เฮ้ย
ไหนดูดิ
อึสกึ่งกืด
จริงเหรอ
อึสกึ่งกืดแล้ว
โอ้ยช่วงชุลมุนน่ะ
พ่อลงไลฟ์
รีบรีบรีบแบ่ง
5 ชุดคุณบูหลันสั่งเข้าลุงเอเลยพี่ปอซีอยู่
ใครบอก
จริงเหรอ
tomorrow
อ้นใครบอก
ถ้ากี่บ้านละยืนยันกี่ออเดอร์ละ
พี่สาว
ไออันบนใช่ไหม Can I see
450 บ้านแล้วจ้า
this one เหรอ No
no
อ๋อโอเค
แม่เล่าหน่อยพอดีอยู่ในไลฟ์ทุกคนตกใจ
เออคือยังไงล่ะ How it happened?
เฮ้ย how is that
Come here. You have to sit here in the middle.
you speak English
บอกว่าเดี๋ยวพี่เป๊กต้อง
พี่ไอซี how is
In the middle.
ไปธุระต่อ
that
How is it?
how is that
How it happened?
พี่คุณเป็นคนไทย
จริงเหรอถุย
คุณไปตามเลย จ๋า
เที่ยง
อะไรอ่ะพี่อ้น
นี่ลูกค้าเริ่มกี่โมงพรุ่งนี้
เขาบอกว่า มียสพเหรอคะ
หืม
มียสพเหรอเขาบอกอะไรอ่ะพี่อ้นคุณโอปอถาม
พรุ่งนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้
ใช่ป่ะ ให้ลูกแพรหาสิ
โอ้โหเขาเรียกว่าอย่าง
ก็เริ่ม6 โมงไหม
เขาบอกว่ามี
นี้กันเลย
ว่าเริ่มสัก 5:30
ลูกพูดสิ
The party
ลูกค้า6 โมง
The party is collapsed แล้ว
Democrat ยุบสภา ลองดูดิ
หนูหาสิ
นี่กลับบ้านไง
How was it?
แล้วมันก็ส่งมา
How is
มียาอยู่ไหน
แค่นี้นะแล้วมันไม่อ่านต่ออีพี่สาวพี่ดูดิ
จริงเหรอ
ใช้ไปรับ
พี่แม่
ก็ไม่พูดก็ลุง
ลุงเอยสพแล้วเหรอคะ
เอ้าแล้วมึงไปรับเลย
ยสพ Is it? Oh my God, it's real.
อุ้ยพ่อแม่จริงๆด้วย
อะไร
อึดกึ่งกืดแล้วยสพแล้ว
ยสพ
เราจะหากินได้ไหมอ่ะ เรายังทำอาหารแหลกได้ไหมคะ
มาอุ้ยมาแล้วอุ้ยสีม่วงมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หมวกกันน็อกเอามาหรือเปล่า
แม่ย่าโอเคมาท่านนี้ แม่ไม่หมดเหรอแม่อย่ามาสวอยนะแม่ต้องชอบการเต้นของน้อง
ผมจำมะเฟืองเขาได้มะเฟืองเขาอยู่ไหน
โอ้โห
โอเคโอเคมา
อย่างงั้น
โอ้
โอ้โห
ยสพแล้วคุณก็ฟังคุณก็เปิดดูข่าวสิใช่ไหมล่ะ
ขา
ยส
นี่ไงครั้งนี้ไม่เอามาเยอะเลย
ไม่ ถึงยุบก็รักษาการ
ใช่ยุบหนอพองหนอแล้วเหรอ
เอฟเฟกต์เยอะนะเนี่ย
เนมหาซิ คุณกินซองยสพแล้วเหรอ
ติ๊กมา
อ้าวคุณบิ๊ก
โอ้โหสวัสดีครับผม
เฮ้ยคุณประสบความสำเร็จจนคุณมาเป็นครั้งที่ 19
สวัสดีค่ะ
จ้า
มาเรื่อยๆ
คุณมาจังหวะเขายสพพอดีเลย
ยสพเลยคุณบิ๊ก
มันย่อมาจากอะไรนะ
มันย่อมาจากอันนี้แล้วไง
เอาเหรอ
ยุบหนอพองหนอแล้ว
เขาดูที
ยสพ
ขายไม่ถูกเลย
ใช่คุณก็ฟังดูเร็ว
โอเค
ยสพแล้ว
วันนี้ดูแลผมกันจ้าดูแลผม
ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อกเอามาป่ะ
ไม่ได้เอามาครับ
อ่ะ
ไม่ต้องตบแล้วรุ่นเนี้ย
รับพรก่อนรับพรก่อน
อ่ะรับพรก่อนนะ
รับพรนะ
สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโคเพียง
ยาชันตุปันโน
โอ้ยปังครับ เดี๋ยวเขามีคนถามยอสพไปว่า
ไปดู
ให้ผมพูดไหมแต่ไม่ได้หรอกนอนไม่ได้
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แต่พูดได้ทุกคนก็สามารถที่จะเสพข่าวไงยุบแล้วคุณหนูนาบอกเห็นไหมนี่
อันนี้มีคนพิมพ์แล้วฮะมีคนพิมพ์แล้ว โอเค
ยุบสภา
เลขาพ่อเขาบอกแล้ว
อ๋อโอเคครับ
ในข่าวพ่อ
คุณหนูนาก็คือเลขาพ่อแล้วก็เป็นแฟนใหม่พ่อด้วย
อ๋อ
เขาหมดกับพ่อ3 ล้าน
อ่ะบิ๊ก
อ๋อ
แล้วอย่าไปบอกใครนะ
หมดแล้วเนี่ยคืนเดียวเลย3 ล้าน
ไม่มีใครรู้เลย
เดี๋ยวขอไปสาดเดี๋ยวว่าคืนนี้เนี่ย
เอ้าพี่เอาไปตั้งหลายขวดแล้วยังไม่ได้ใส่เหรอ
ก็นั่นน่ะดีไม่ได้สาดสักขวด
จริงๆตั้งอย่างนี้ไม่ต้อง
คุณบิ๊กเขามอบให้
ไม่เขาไม่เคยเอาขึ้นไปเลยมันอยู่ตรงนี้หมด
ขายเลยก็ได้นะเพราะคนรู้จักอยู่แล้วอ่ะ
พี่เป๊กได้ไป4 ขวดแล้ว
ชบามาแล้วเห็นไหมเขารู้เห็นไหมชบามา
นะครับ
เนี่ยมันเอาไปกองอยู่ตรงนี้หมดเลย
แล้ว
อ๋อครับ
เห็นไหมชบามาแล้ว
ยาสระผมเอ้ยวันก่อนไปแล้วครับยาสระผมแต่วันนี้มีตะกร้าที่2ใช่ไหมครับยาสระผมติดไว้ใช่ไหม
อ่าฮะ
มีตะกร้าอะไรบ้างคะวันนี้
ยังไงคะคุณบิ๊กพูด
แต่วันนี้จะไม่ขายยาสระผมละ
มีไหมยัง
อ้าว
ยังครับยัง
เอา
ขายอะไรมึง
เอานี่สิเอาเดี๋ยวเอาจากผมเอาจากผมไม่ต้องน้อง
ทำไมเธอจะดูยสพเหรอ
ใช่อ่ะ
ขอบคุณครับคุณครับ
ลุย
ไอ้นี้ to know นะ
ไม่ขายยาสระผมวันนี้
วันนี้มาขาย hair tonic ครับ
ตัวนี้นี่มาพร้อมกับพี่ปัดคิวจ้ะ
hair tonic เพราะว่าผมเห็นว่าราคาดีมากเลยครับพี่ยา
จ้ะ
ทาขนตาได้ไหม
ทาขนตาได้ครับ
ได้
ตาขนตา
ชบามานะ
หิวเนาะ
ขนคิ้วขนหนวดเส้นผม
เพราะว่าไม่ได้ห่วงเพราะขนตาที่ใกล้ตามากไม่มีผลใดทั้งสิ้น
ใช่ครับแต่อย่าให้เข้านะเพราะดวงตาเรามีน้ำหล่อเลี้ยง
เดี๋ยวพี่แอนไม่แกะแล้วบ้าง
ครับ
ไม่ว่าจะน้ำเปล่าหรืออะไรก็ตามเข้ามีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส
ก็แสบอยู่ดีแหละ
พ่อไปไหน
ดังนั้นระวังนิดนึง
เมื่อย
เมื่อยเจ็บเข่า
จะไปนั่งด้วย
วิ่งนั่งหลัง
คุณบิ๊กพ่อจะมากอด
จะไปนั่งใกล้
พี่เป้งเชิญเลยครับ
เหรอ
นั่งหลังจะได้ใกล้ๆมือหน่อยไง
นี่
อ๋อโอเคคุณเคแฟนติโอเค
ที่มันไกลมือไป
โอเคครับเพิ่งเห็นแล้ววันนี้โปรดีได้เท่าไหร่เหรอครับ
ขนตาก็ใช้อันนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่เอาไหม
โอ้โห
เห็นไหมพี่ย่า
210 บาทเหรอ
หนักกว่ารอบที่แล้วอีกพี่รอบที่แล้วมาอยู่ที่240ครับพี่เป๊ก
นี่ไงลุงเออ้นถอด
เหรอ
ใช่
ขนตาเพื่อที่จะบำรุง
อันเนี้ยเหรอ
สองขวด hair tonic 2ขวดรอบที่แล้วมาอยู่ที่ 240 วันนี้210เองเหรอ
ขนตานะ พ่อดุ ถอดได้ยังไงเกรงไหมคะนั่งใกล้พ่อเป๊ก
โอ้โห
เตยมันเลยจุดเกรง
มันราคาดีมาก เนี่ย
มันคืออะไรนะ
มันจะเย็นๆใช่ไหมหอมเย็นๆใช่ครับ
อุ้ยหอมอ่ะ เย็นแล้วหอม
นี่คุณแม่ผมใช้อยู่นะ
ใช่แถวนี้บัตรคิวครับอ๋อเหรอโอ้ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
คุณแม่พี่อันดูใช้อยู่ด้วยนะครับ
พี่ย่าต้องอ้าปากด้วยต้องอ้าปาก
อาปาก
ใช่ใช่อย่างเงี้ยเลยมั้ยมีเลย อยากเป็นการลุ้นเหรอ
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ไม่นี่ถ้ากดยิ่งกดตาล่างต้องอ้าหนักเลย ได้เลยพี่บิ๊ก
ได้ของ
พ่อทำไหนกันพ่อค่ะเราอ่างอ่ะ
ไม่ใช่
หมดแรง
มัน เขาเรียกว่าอะไร
หมดแรง
มันเป็นการตอบสนองของเราเอง
ใช่
เวลาเราปัดเวลา
เอามันจะได้ลุ้นไง
เราจะลุ้น
พี่อ้นครับมีคนทางบ้านบอกว่าเรามาจากกริวนะครับ
อ่ะผมเข้าใจ
ตะคริวที่บริเวณใดคะ
ผมเข้าใจ
เสร็จแล้วก็ใส่หัวค่ะเหลือในมือค่ะ
อ๋อ โอ้ยคุณอยากรวยและอยากจะลาออกขอบคุณนะครับชื่อคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
คุณอยากรวยและอยากลาออก
อยากรวยเรียกเรา
เออ
คุณลาออกแล้วเขามารวย
อีเนี่ย
อ๋อโอเค
เขาบอกตามคุณบิ๊กตั้งแต่โดน
ตบอ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คุณตั้งแต่ที่คุณพ่อจัดการแล้วนะคุณบิ๊กรวยเลย
คุณรู้ไหมว่ามันจะเกิดขึ้นอีกทีวันพรุ่งนี้แล้วนะ
สเต็ปการปัดมา
ครับผม
คุณธัญญา
พี่อนดูผมเมา
คุณธัญญา
งี้ผมขอเมางี้วันนี้ครับไปเช็คอินที่โรงแรม
อ่า
ตอน 10 โมงใช่ไหม
เขาหลับเขาหลับ
อ่า
โรงแรมแถวลาดพร้าว
อ๋อ
พนักงานที่เขาเป็นเหมือนอารมณ์ bellboy มาดูแลเรายกกระเป๋าให้เราเขาเจอหน้าผมอะเขาทักเลยเฮ้ย
จ้ะ
ใช่ที่โดนพี่เป๊กใช่ไหม ผมก็เลยอ่ะโดนอันไหนนะครับเขาทำท่าอย่างนี้ ผมเลยอ๋อใช่ครับ
อ่า
ต้องขอบคุณ
สรุปคนจำได้จากการ
ครับไม่ได้จำได้จากสินค้าเลยครับ
ไม่ได้เห็นไหมคุณรันเห็นไหม
ไม่แต่เป็นไวรัลจริงๆเป็นไวรัลจริง
ครับ
มันตื้อ
ขอบคุณนะครับ
แล้วมันผมมันไม่ได้หนักหนาอะไรคือมันเป็นการ
สนุกสนานพี่หยอกน้องนะครับพี่หยอกน้อง
คลายใช่ถูกต้อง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 
คุณมาจากที่ไหนคุณต้องเช็คอินโรงแรม
พิษณุโลกครับ
อ๋อถ้ามาที่นี่ก็คือต้องเช็คอินคุณไม่นอนโรงแรมพ่อที่โรมันเต้ล่ะเขาใหญ่
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหแล้วผมจะมายังไงสด
ก็คุณอยู่ที่เขาใหญ่
ไกลไปอีกนิดนึง
ตอนนี้เรานำนะจ๊ะคอยรุ่น
พ่อเราชนะอีกแล้ว
อ๋อ
อย่าเขาไปบอกคนอื่นมาบอกสิ
เฮ้ย
บิ๊กอย่าเมานะสาบานข้าพเจ้าก่อน
ไม่เมาไม่เมาไม่เมา
ถ้าเมามึงโดนตบอีกทีนั้น
เร็ว
ไม่เมา
บิ๊กนะ
ข้าพเจ้าบิ๊กชบา
ไม่เมาไม่เมา
ข้าพเจ้าบิ๊กชบา
ข้าพเจ้าบิชบา
จะไม่เมาไลฟ์ไหนอีกไลฟ์ไหนจะไม่เอ้ยพูดว่าอะไรดีอะ
จะไม่นินทา
จะไม่นำความที่นี่
จะไม่นำความที่นี่
ไปบอกไลฟ์อื่น
ไปบอกไรอื่น
ถ้าข้าพเจ้าเมา
เอาขายยังเนี่ยขายยัง
ฮะขายได้แล้วโอเค
ขายแล้ว 2ขวด
เท่าไหร่นะ
ขายได้แล้วเอา
ดิบิ๊ก ต้องโดนตบอีกแล้วมั้งน้อง
โอเคครับยังไม่ได้ขายเลยอ่ะ
ไม่พังหรอกพัง
ขายเลย
มีกล่อง
อ่ะ
ว่างๆไหมครับ
ไม่เป็นไร
นี่เลย
เอาอะไรนะกล่องเหรอ
อ่ะ
อ่ะกล่อง
นูเอ
ทุกคนครับสวัสดีครับ FC พี่เป็กพี่ย่านะครับทุกคนครับ FC พี่อันดู
โอ้ทุกคนสวัสดีครับบอก
FC พี่อ้นนะครับ
สวัสดี
ครับผม
วันนี้แบรนด์ชบาของเรานะครับคือผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะครับนี่คือ
ครับ
Hair Tonic Serum แบรนด์ชบานะครับเข้าไป search ได้ Hair Tonic Serum ชบานะครับ น้องเรียกน้อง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 
น้องได้น้องได้น้องได้ไม่โดนตบไม่โดนตบน้องได้
น้องคือเซรั่มบำรุงเส้นผมนะครับ
น้อง
จะเป็นแบบนี้สีม่วงแบบนี้นะครับ วิธีการใช้คือ 1-2 หยดบริเวณหนังศีรษะใช้ได้ทั้งผมคิ้วหนวดเคราจรนะครับแต่ตอนนี้พูดถึงหนังศีรษะก่อน
ได้ไม่บังพ่อ
ขโมยด้วย
ใช้ ได้ครับพี่
ได้
ใช้ 1-2 หยดนะครับหยดแค่
จ้ะ
1-2 หยดพอไม่ต้องใช้เยอะมันเปลืองจริงครับแล้วก็เอานิ้วนวด
เนาะ นิ้วนวด
แล้วให้น้องซึมพอน้องซึมปุ๊บจบ เราออกไปใช้ชีวิตได้เลยครับจัดผมจัดทรงอะไรออกใช้ชีวิตได้เลยครับ
อ๋อมันไม่ต้องล้างต้องอะไร
ไม่ต้องล้างออกเลยครับ
คือหลายๆคนชอบใช้อันเนี้ยคือก่อนนอนต่อ
นะ
ก่อนนอนได้ใช้ได้ตอนเชา
แต่จริงๆไม่จำเป็นตอน้เช้าก็ได้
ก็ได้ก่อนออกไปทำงานเพราะไม่เหนียวครับ
ไม่เหนียว
สามารถเซ็ตผมได้ปกติครับ
อ่า
ตัวนี้จะเหมาะมากๆน้องจะเก่งมากๆเพราะน้องคืออัญชันเป็นหลักเลยครับ
หอมด้วยเย็น
ไอสัตว์ใครน้องวะ
น้องเนี่ยน้องนะน้องเรียกให้น้องน่ารักน้องกระปุกกระปิกครับพี่เป็กครับน้องตัวเล็กน่ารักนะตัวนี้ก็คือเด่นในเรื่องของการ
อ๋อ
เร่งการขึ้นใหม่เส้นผมนะครับใครที่รู้สึกว่า
ตัวอ่อนตัวอ่อนน้อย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 
ตัวอ่อน ใครที่รู้สึกว่ามันเริ่มร่วงล้านบางแหว่งอย่างนี้ดีกว่าจำเป็นต้องบำรุงตั้งแต่แรกนะครับ
ผู้ชายเป็นกันเยอะในช่วงหัวใจข้างหน้า
ใช่ครับผู้ชายเป็นกันเยอะอย่างผมเนี่ยพี่อ้นเดาอายุผมหน่อยได้ไหมพี่
เนี่ย
ได้ค่ะ104
อันนั้น
แต่ดูดีมาก
อ๋อขอบคุณครับ
คุณดูดีมากไม่ก็คือประมาณ28นั่นแหละพี่บิ๊ก
อ่า
39แล้วพี่
อืม
คืออะไร
ผมอายุผม39แล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ย
จริง
ไอ้นี่ก็
39แล้ว
พี่เสือปะเนี่ย
ฮะ
พี่เสือเกิดปีอะไรพี่บิ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เสือ
ปี เถาะครับพี่